จังหวัดจันทบุรี หลายคนมองว่าเป็นเมืองรองที่มักเป็นเส้นทางผ่านในการเดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดอื่นๆโดยรอบ แต่ความจริงแล้วที่นี่มีทั้งทะเลและภูเขาที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ตลอดจนอาหารขึ้นชื่อผลไม้มากมาย รวมถึงความงดงามของวัฒนธรรมที่หลากหลาย ที่เราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสค่ะ สวัสดีค่ะ นันค่ะ วันนี้นันพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีอีกแล้วค่ะ กับรายการ Safe and Save เที่ยวท้องถิ่นกินท้องอิ่มช็อปเติมสุขทันทีที่เที่ยวไทย จังหวัดจันทบุรีมีที่เที่ยวมากมายเป็นได้ทั้งเมืองผ่าน หรือว่าเมืองพักแวะพักผ่อนก็ได้ จะมีที่ไหนน่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่จุดชมวิวเนินนางพญาบริเวณหาดคุ้งวิมานจังหวัดจันทบุรี ที่นี่เป็นจุดชมวิวยอดฮิต จะมองเห็นวิวทะเลกับถนนคดเคี้ยวที่สวยงาม อีกฝั่งของจุดชมวิวเราจะมองเห็นท้องทะเลสีฟ้าและแหลมของหาดคุ้งวิมานที่ยื่นออกไปในทะเล ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามและสุดโรแมนติกอีกด้วยล่ะค่ะ เลยจากจุดชมวิวเนินนางพญามาประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะเจอกับจุดชมวิวเจดีย์กลางน้ำบ้านหัวแหลมที่โดดเด่นด้วยเจดีย์สีขาวเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่บนโขดหินกลางทะเล ซึ่งที่บ้านหัวแหลมแห่งนี้เป็นหมู่บ้านประมงเก่าแก่ที่มีบรรยากาศของวิถีชีวิตพื้นบ้านและทิวทัศน์ที่สวยงาม มีสะพานไม้ทอดยาวออกไปกลางทะเล ให้เราได้เดินรับลมเย็นๆฟังเสียงคลื่นและชมบรรยากาศของหมู่บ้านได้อย่างเพลิดเพลิน แถมยังเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมากอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะ และพอเราเดินไปถึงปลายสุดของสะพานไม้ ก็จะเจอกับเจดีย์บ้านหัวแหลม เจดีย์สีขาวที่มีอายุยาวนานกว่า สองร้อย ปี เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านหัวแหลมต่างเคารพบูชากันมายาวนานค่ะ ประวัติสะพานไม้ไหว้เจดีย์กลางน้ำอันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นสะพานแห่งศรัทธาจริงๆ เพราะว่าตอนสร้างเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายอันดีด้วย เพราะว่าสร้างในปี หกสิบ ตอนที่สร้างแล้วก็บวงสรวงเนี่ยมีงูใหญ่หงอนสีทองเงินว่ายไปมาระหว่างเจดีย์กับศาลเจ้าแม่ ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลย ซึ่งการจัดสร้างตรงนี้ไม่ใช้งบประมาณของทางราชการเลยแม้แต่บาทเดียวก่อสร้างโดยใช้วัสดุเก่าที่เหลือใช้จากทางหลวงชนบทของจังหวัดจันทบุรีค่ะ แล้วก็เป็นไม้กระถินจากตำบลวังตะโน ตำบลวังใหม่ ใช้เวลาสร้างเนี่ยตอนช่วงน้ำลด เก้าวันเก้าคืน เดินทางกันไปต่อที่ลานหินสีชมพู เป็นลานหินที่มีสีแดงอมชมพู ซึ่งหินสีชมพูที่เห็นนั้นเกิดจากหินทรายอาโคสที่มีส่วนผสมของธาตุเหล็กจำนวนมาก จึงทำให้มีสีชมพูค่ะ ซึ่งจะยิ่งสามารถเห็นได้ชัดในช่วงที่มีแดดส่องกระทบ ตรงจุดนี้จะสามารถมองเห็นเกาะที่อยู่รอบๆได้อย่างสวยงาม ทั้งเกาะสะบ้า เกาะนมสาวไปจนถึงเขาแหลมสิงห์เลยค่ะ สามารถหยุดพักถ่ายภาพได้แบบคูลๆลืมบอกไปว่าที่นี่ตั้งอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเขตการดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการไปชมก็คือช่วงน้ำลงตอนกลางวัน สามารถจะมาชมกันได้ตลอดทั้งปีค่ะ แต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะจะเห็นสีสันของลานหินสีชมพูได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ก่อนจะเดินทางกลับแนะนำให้แวะพักกันที่ Coffee Cove ค่ะ ร้านกาแฟสวยน่ารักริมทะเล มีประภาคารสูงและมุมสวยๆไว้ให้เราถ่ายรูปเพียบเลยค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณเดียวกับที่พัก Picky Cove Resort แล้วก็ร้านอาหาร Lighthouse Bar and Grill ที่น่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ เฮ้ย น่ากิน สวัสดีค่ะ อยากทานกาแฟค่ะ เอาเป็นอเมริกาโน่ลิ้นจี่ค่ะ อยากกินขนมอ๋อเป็นวาฟเฟิลเหรอคะ
จะเป็นตัวคอฟเฟิลค่ะจะเป็นตัวครัวซองหนีบค่ะ
คอฟเฟิล อ๋อ โอเค เอาอันนั้นหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งขอบคุณค่ะ น่ากินมาก ขอบคุณนะคะ ว้าว แม้เราจะไม่ได้พักที่นี่ แต่ก็สามารถแวะมาจิบเครื่องดื่มกินขนม หรือจะนั่งทานอาหารอร่อยๆที่ร้านอาหารก็ได้เหมือนกันนะคะ แค่มีเครื่องดื่มดีๆสักแก้ว แล้วก็ขนมอร่อยๆกับวิวทะเลสวยๆ ก็ช่วยเติมเต็มความสุขในการเดินทางของเราได้มากขึ้น ว่าไหมล่ะคะ ใครผ่านมาจังหวัดจันทบุรีแวะมาเที่ยวแบบนั้นได้นะคะ รับรองว่าสวยทุกจุดคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เพราะนอกจากวิวริมทะเลสวยๆแล้วก็ยังมีทั้งเมืองเก่าของกิน วัฒนธรรมเก่าแก่ที่น่าเรียนรู้ค่ะ อย่าลืมให้จันทบุรีเป็นอีกหนึ่ง bucket list ที่ทุกคนตามมาเก็บประสบการณ์กันนะคะ